ค่ะวันนี้เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาของไตรภูมิพระร่วงกันนะคะสำหรับคราวที่แล้วนะคะ เราก็จะคุยกันในเรื่องของที่มานะคะ จุดมุ่งหมายนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับความหมายของไตรภูมิพระร่วงนะคะ วันนี้เราก็จะลุยกันต่อในเรื่องของเนื้อหาของไตรภูมิพระร่วงตอนมนุสสภูมินะคะ ค่ะเนื้อหาในตอนนี้นะคะก็จะนะคะกล่าวถึงการกำเนิดของมนุษย์นะคะ หนูจะต้อง จินตนาการไว้ก่อนนะว่า สมัยสุโขทัยเป็นพันๆปีมาแล้วนะคะ ดูสิว่าเขาเนี่ยนะคะเขียนว่าการกำเนิดของมนุษย์เนี่ยในสมัยนั้นเป็นอย่างไรนะคะเขาบอกว่าผีรูปอันจะเกิดเป็นชายก็ดีหญิงก็ดีเกิดมามีอาทิแต่เกิดเป็นกาละละนะคะเขาบอกว่า ก่อนที่จะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยที่จะเกิดมาทุกคนเนี่ยนะคะต่าง เป็นกาละละกันทั้งสิ้นกาละละก็คือการปฏิสนธิขั้นต้นนั่นเองนะคะเห็นไหม อสุจิพยายามเจาะเข้าและปฏิสนธิเข้ากับไข่นะคะแน่นอนก็จะเกิดเป็นกาละละนะคะต่อมาค่ะนะคะกาละละนั้นนะคะก็จะกลายเป็นน้ำนะคะที่มันมีสีเขาบอกว่าดั่งน้ำล้างเนื้อนะคะมีสีแดงเรื่อๆนะคะเรียกว่าอัมพุทะ นะที่เห็นนั่นเองนะคะเป็นน้ำสีแดงเรื่อๆนะคะเรียกว่าอัมพุทะต่อมาค่ะ อีก7วันก็จะกลายเป็นเปสิเปสินี่คือเริ่มเข้มข้นมากขึ้นนะคะเริ่มเป็นก้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ นะต่อมานะคะจากเปสิก็จะกลายเป็นคณะนะอันนี้ก็จะเป็นก้อนแข็งเลยนะคะ ดังเขาบอกว่าดังไข่ไก่นะคะก็เป็นก้อนเหมือนไข่ไก่นั่นเองนะคะในสัปดาห์ที่4ก็จะรู้แล้วล่ะว่าเริ่มเป็นตัวแล้วนะคะถ้าเห็นได้จากดังภาพเนี่ยนะคะก็จะกลายเป็นตัวขึ้นมาแล้ว นะ อีก7วันต่อมาค่ะนะคะก็จะเป็นเบญจสาขาหูดเบญจแปลว่า5เนาะหูดแปลว่าติ่งนะคะอะไรบ้างล่ะหัว นะคะหัว1แขน 2และเท้าอีก2นะคะในสมัยนั้นเรียกว่าตีนนะคะเขาบอกว่าครั้น7วันเป็นตุ่มออกได้5แห่งเรียกว่าเบญจสาขาหูดนะคะก็คือมือ2ตีน2อันและหูดนะคะคือหัวนั่นเองนะคะอีก1นะ ต่อมาค่ะอีก7วันต่อมานะคะเขาบอกว่าเด็กคนนี้นะคะก็จะค่อยๆนะคะ โตไปเรื่อยๆนะคะ7วันก็จะมีทำไมคะฝ่ามือนิ้วมือ นะคะ พอครบนะคะ42วันนะคะก็เริ่มมีขนนะคำรบก็คือครบ72วันก็เริ่มมีขนนะคะเป็นแล้วก็มีเล็บตีนเล็บมือนะคะก็มีเครื่องสำหรับมนุษย์นะคะคืออวัยวะเนี่ยก็เริ่มที่จะ เจริญแล้วนะคะ เติบโตครบแล้วนะคะ และเด็กนะคะจะเติบโตแบบสมบูรณ์นะคะอยู่ในท้องแม่นะคะประมาณ 184 วันก็ประมาณ6 เดือนเนี่ยเด็กก็ เป็นคนนะเริ่มเป็นเด็กที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแล้วนะคะแต่รูปอันมีกลางคนไซส์50แต่รูปอันมีหัวได้84แต่รูปอันมีเบื้องต่ำได้50ผสมกันเกิดเป็นคนนะคะ184นะ วันนั่นเอง นะคะ ลักษณะของกุมารในท้องแม่นะคะกุมารคือเด็กนะนะคะไม่ใช่กุมารที่เหมือนในขุนช้างขุนแผนนะไม่ใช่นะกุมารในที่นี้คือเด็กนั่นเองนะคะเด็กนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็เรียกกุมารเนาะนะคะจะนั่งตรงกลางท้องแม่ค่ะเอาหลังเนี่ยนะคะต่อกับหนังท้องแม่นะคะแม่เวลาเขาเชื่อว่าแม่กินอาหารอะไรนะคะอาหารก็จะทำไมคะอยู่ใต้ท้องเด็กนั่นเองนะ แล้วการที่มันอยู่ใต้ท้องเด็กอะนะคะมันก็ทำไมคะให้ไออาหารนั้นมันหมักหมมเขาพรรณนาว่ายังไงมาดูพึงเกลียดพึงหน่ายพ้นประมาณก็ชื้นเหม็นกลิ่นตืดกลิ่นเอือนคำว่าตืดกับเอือนเนี่ยก็คือพยาธินะชนิดหนึ่งนะคะ80ครอกคิดหนึ่งครอกหนึ่งมีกี่ตัวนะคะ คำนวณเอานะที่เท่าที่ตายที่เร็วหมายถึงว่าไงมันมีลักษณะเหมือนแบบ ป่าช้าที่เร็วคือป่าช้าเหมือนแบบ มีซากศพมีซากสัตว์นะคะหรือมีซากอาหารมีเศษอาหารที่มันตกอยู่ไปอยู่ใต้ นะคะใต้ตัวของเด็กนะคะมันก็หมักหมมนะคะกลายเป็นทำไมคะเหมือนพยาธิเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะเปรียบกับเขาบอกว่าเหมือนกับปลาร้านะคะหนอนที่มันขึ้น กับปลาร้านั่นแหละนะคะเขาเปรียบขนาดนั้น เลยเนาะ นะคะเด็กนะคะจะมีสายสะดือนะ นะคะจะงอยไส้ดือเนี่ยนะคะก็คือสายสะดือเนี่ยนะคะกลวงสายสะดือเนี่ยเขาอธิบายว่าเป็นสายกลวงดังก้านบัวนั่นแหละอุบลเนาะนะคะเวลาพ่อแม่เวลาแม่เนี่ยกินอาหารอะไรเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่า อาหารนั้นนะคะก็จะตกไปถึงลูกด้วยอันนี้จริงนะคะเหมือนในวิทยาศาสตร์ก็บอกว่า พอเด็กเนี่ยจะได้รับสารอาหารจาก สายสะดือนะจะผ่านมาทางนั้นแล้วก็พอแม่กินอะไรลูกก็จะได้กินอย่างนั้นนะคะทุกวัน ไป นะคะ เด็กเนี่ยนะคะ ที่บอกไปแล้วว่าจะเอาหลังเนี่ยนะคะนั่งต่อท้องแม่นะคะแล้วก็จะนั่งคดคู้นะคะอยู่ใน เขาเรียกอะไรถุงน้ำคร่ำนั่นแหละเนาะแต่ในสมัยนั้นไม่ได้มีคำว่าถุงน้ำคร่ำนะเขาบอกว่าคู้คอต่อหัวเข่าทั้งสองคือนั่งคดคู้นะคะเอาหัวไว้เหนือเข่านะคะ แล้วก็ทำไมคะน้ำเลือดน้ำหนองเนี่ยนะคะก็ไหลเต็มตัวเด็กเลยเขากำลังบรรยายให้เห็นภาพว่า เด็กมันไม่ได้มีความสุขนะเวลาอยู่ในท้องแม่นะคะทั้งอึดอัดนะคะและมีอะไรนะมีเศษอาหารหมักหมมอีกแล้วทำไมอีกน้ำเลือดน้ำหนองเนี่ยนะคะน้ำเหลืองเนี่ยก็เต็มตัวเด็กไปหมด นะ ในท้องแม่เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันร้อนมากดุจเราเอาใบตองจ่อเข้าตนก็คือเอาใบตองนะคะที่ร้อนๆเนี่ยนะคะมาลนตัวนั่นเองนะคะ แต่ครูคิดว่านะคะไฟธาตุตัวเนี้ยนะคะก็คือเหมือนแบบถ้าเทียบกันในปัจจุบันคือระบบย่อยของอาหารเนี่ยนะคะแต่สมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่ได้รู้ถึงตรงนี้เนาะเขาก็บอกว่าในท้องแม่น่ะมีไฟธาตุนะคะแต่ว่าไฟธาตุนั้นน่ะไม่สามารถไหม้ตัวเด็กคนนี้ได้เพราะว่าทำไมนะมีความเชื่ออีกแล้วทางศาสนานะเขาบอกว่าด้วยบุญกุมารนั้น จะเป็นคนจึงบ่มีไหม้บ่มีตายเขาบอกว่าเด็กที่รอดมาได้เนี่ยก็เพราะทำไมคะ ไม่ตายหรอกเพราะว่ามีบุญนั่นเอง นะ แต่กุมารนั้นอยู่ในท้องแม่บ่หอนได้หายใจหมายความว่าเด็กยังไม่รู้จักการหายใจนะเมื่ออยู่ในท้องของแม่นั่นเองนะคะไม่สามารถเหยียดตีนเหยียดมือได้เลยนะเด็กเขาบอกว่าแลกุมารเจ็บเนื้อเจ็บตนคือ กุมารเนี่ยเจ็บตัวมากเหมือนกับทำไมคะ เอาเราเนี่ยไว้ในไหที่มันแบบแคบดิ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่เดินไปไหนแม่ลุกแม่นั่งแม่นอนนะคะเด็กคนนั้นก็จะทำไมคะ โคลงเคลงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะอยู่ในท้องแม่ดังลูกทรายอันเพิ่งออกแรงก็เหมือน ลูกทรายอะสมมติเปรียบเทียบไอ้ตัวทรายเนาะคล้ายๆกวางเนาะนะคะเวลาออกนะคะมันก็จะอะไรล้มลุกคลุกคลานประมาณนี้นะ อยู่ทอนห้อยบ่มิดุดดังคนอันเมาเหล้าอยู่ทอนห้อยคือโคลงเคลงนะอยู่ทอนห้อยคืออาการโคลงเคลงนะคะเหมือนกับเขาเปรียบเทียบว่าดังคนเมาเหล้านั่นเองนะคะเขาบอกว่า บ่อผีมิดุดดังลูกงูอันหมองูเอาไปเล่นนั่นแหละนะก็แบบ โคลงไปเคลงมานะคะอันลำบากยากใจดุดดังนี้บ่มีได้ลำบากแต่2วัน3วันนะคะเขาบอกว่าไอ้ความลำบากเนี่ย ไม่ใช่แค่วันเดียว2วันหรือ3วันนะแต่ทำไมคะบางคนอยู่ในท้องแม่7เดือนนะ8เดือนก็มี9เดือนก็มีบางคนก็คือบางคนเนี่ยอยู่ในท้องแม่10เดือน11เดือนมีบางคนครบ1ปีก็ยังมีนะคะเพราะฉะนั้นไปถามแม่เนาะว่าแม่หนูอยู่ในท้องแม่กี่เดือน ลองไปถามดูนะว่าเราจะอยู่ กี่เดือนนะคะในท้องแม่นะ เขาบอกว่าคนผู้ใดอยู่ในท้องแม่6เดือนแล้วคลอดนั้นบ่ห่อนได้สักคาบหมายถึงว่าสมัยก่อน6เดือนถ้าใครคลอดปุ๊บก็ตายเพราะว่า ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะดูแลหรือว่ารักษาชีวิตเด็กนะคะแต่สมัยเนี้ยนะคะ6เดือนก็รอดก็มีตายก็มีนะผู้ใดอยู่ท้องแม่7เดือน เลี้ยงได้แต่ไม่ได้แข็งแรงนะไม่ได้ทนแดดทน ฝนนะคะนะ ในไตรภูมิพระร่วงก็อธิบายอีกว่าถ้าเด็กเนี่ยนรกส่งมาเกิดเด็กก็จะร้องไห้นะคะทำให้แม่นั้นน่ะ กระวนกระวายร้อนเนื้อร้อนใจนะ แต่ถ้าเด็กที่สวรรค์ส่งมาเกิดนะคะเด็กคนนี้จะทำไมคะหัวเราะออกมาเลยนะแล้วก็ทำให้แม่นะคะอยู่เย็นเป็นสุขสบายกายสบายใจนะลองไปถามนะว่าแม่ครับแม่ครับตอนที่หนูเกิดมาเนี่ยหนูร้องไห้หรือว่าหัวเราะออกมาเนาะ ไปดูนะคะ ต่อมาค่ะนะคะเมื่อถึงเวลาคลอดเนี่ยมันจะมีลมลมหนึ่งที่ชื่อว่าลมกัมมชวาตนะคะลมเนี้ยมันจะพัด เอาหัวเด็กเนี่ยมาสู่ช่องคลอดนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าทำไมดุจดังฝูงนรกอัญญบาลกุมตีนและหย่อนหัวใจให้ลงผลรถนั้นอันลึกได้100 วาคือมันทรมานอะนะพูดถึงความทรมานนะคะ กุมารนั้นนะเวลาคลอดออกจากแม่เนี่ยนะคะแลมีผลคือเจ็บเนื้อเจ็บตัวมากนะคะเหมือนกับทำไม ช้างตัวใหญ่เนี่ยกำลังออกจากประตูอันแคบเขาเปรียบนะช่องคลอดแม่เนี่ยเป็นประตูอันแคบๆนะคะแล้วก็เปรียบเด็กเนี่ยเป็นช้าง นะซึ่งมันต้องเจ็บอะนะคะมันต้องมีความเจ็บแน่นอนเพราะว่าสมัยก่อนไม่ได้มีผ่าคลอดไม่ได้มีบล็อกหลังไม่ได้มีวางยาสลบเหมือนสมัยนี้นะคลอดเองธรรมชาติมันก็ต้องเจ็บเป็นธรรมดานะคะ พอเด็กเกิดมาเขาบอกว่าอะไรลมอันมีในท้องผู้น้อยจึงค่อยพัดก่อนลมอันมีภายนอกจึงเข้าพัด จึงทำให้เด็กคนนั้นนะคะ รู้จักหายใจเข้าออกนะเพราะเด็ก คลอดมาแล้วก็เพิ่งรู้จักการหายใจนะอยู่ในท้องยังไม่รู้ว่าจักว่าการหายใจคืออะไรแต่พอคลอดมาปุ๊บก็ หายใจได้นะคะเมื่อกี้พูดไปแล้วซ้ำอีกนิดนึงเด็กที่นรกส่งมาเกิดร้องไห้เลยเพราะว่าลำบากลำบนนะคะ ส่วนสวรรค์ส่งมาเกิดนะจะหัวเราะร่าออกมานะคะนึกถึงความสุขแต่ก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกาลทั้ง3นะคะกาลทั้ง3ในที่นี้ก็คือ กาลที่1ก็คือตอนที่ปฏิสนธินะคะกาลที่2คือตอนที่อยู่ในท้องแม่และกาลที่3ก็คือตอนที่ออกมาจากท้องแม่แล้วนะคะเขาบอกว่าคนทั่วไปเนี่ยจำไม่ได้หรอกเราจำได้ไหมล่ะว่า เราอยู่ ยังไง ปฏิสนธิยังไงอยู่ในท้องแม่เป็นยังไงนะคะหรือว่า ออกมาแล้วเราร้องยังไงไม่มีใครจำได้ค่ะนะคะแต่นะคะเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์นะคะพระอัคระนะคะที่จะเกิดมาเนาะเขาก็จะจำนะคะจำตอนที่ปฏิสนธิได้จำตอนที่อยู่ในท้องแม่ได้ แต่ว่านะคะจะลืมนะคะในตอนที่ออกจากท้องแม่มาแล้วนั่นเองนะคะเขาเรียกว่ากาลทั้ง3นั่นเองนะ สรุปนะคะการเกิดของมนุษย์นะคะ แรกเริ่มเดิมทีนะก็จะเป็นอย่างแรกคือกาละละนะคะ กาละละนี่เขาบอกว่ามันเล็กมากนะเหมือนเราเอาเส้นผมเนี่ย1เส้นเนี่ยนะคะดึงมาปุ๊บนะคะสับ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 ให้เป็น256ชิ้นนะคะเอาส่วนนั้นมาเนี่ยเอาแค่ส่วนหนึ่งของ256เนี่ยมามันเล็กมากนะคะมันก็เหมือนเซลล์นั่นเองเนาะพอต่อมาจะเป็นอัมพุทะเป็นเปสิเป็นคณะนะคะแล้วก็จะเป็นเบญจสาขาหูดนะคะหลังจากนั้นก็จะมีการเจริญเติบโตนะคะทุก7วันทุก2เดือนทุก50วันทุก84วันจนเป็นเด็กนะคะที่สมบูรณ์นั่งกลางท้องแม่เมื่ออายุ 6 เดือนนั่นเองนะคะเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะเกี่ยวกับการทั้ง3คือแรกเกิดอยู่ในท้องและออกจากท้องแม่คนธรรมดาเนี่ยจำไม่ได้ทั้งหมดเลยครูก็จำไม่ได้นะคะแต่มีพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระอัครสาวกนะคะจะจำการที่1กับการที่2ได้แต่ลืมการที่3นะคะเขาบอกว่าเราควรอิ่มสงสารแล้วคือเกิดเป็นคนควรใช้ชีวิตนะคะให้ ไม่ประมาทนั่นเองนะคะก็คือ ทำแต่กรรมดีนั่นเองนะคะ นะอันนี้คือขั้นตอนการเปรียบเทียบนะคะ วิทยาศาสตร์นะคะกับ ไตรภูมิพระร่วงนะคะมันก็จะมีความคล้ายกันแต่ว่าเหมือนกันนั่นแหละนะคะแต่ว่า ในไตรภูมิพระร่วงเนี่ยเขาจะใส่ความเชื่อไปเช่น อาจจะบอกว่าเด็ก ไม่อะไรนะอยู่ในท้องแม่นะคะมี ท้องแม่เนี่ยมีไฟธาตุแต่ไม่ไหม้เพราะว่าด้วยบุญ นั่นเองนะคะ ส่วนขั้นตอนเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าชื่อเรียกมันจะแตกต่างกันไปอันนั้นก็เป็นชื่อเรียกทางไตรภูมิเนอะอีกทางหนึ่งก็เป็นชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์นะคะ เนื้อความในมนุสภูมินะคะยังอธิบายต่ออีกว่านะคะถ้าเด็กในท้องนะคะมาจากนรกทำไม โอ้โหจะร้องไห้กระวนกระวายนะคะแต่เด็กที่สวรรค์ส่งมาเกิดทำไมจะหัวเราะร่าทำให้แม่สุขกายสบายใจนั่นเอง นะคะ อ่ะเรามาดูความเชื่อกับการกินให้ไปถามแม่มานะแม่ตอนที่ หนูเนี่ยอยู่ในท้องแม่เนี่ยแม่เนี่ยอยากกินอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าถ้าแม่อยากกินเนื้อปลาอาหารสดท่านว่าสัตว์นรกส่งมาเกิด ถ้าอยากกินน้ำผึ้งน้ำอ้อยของหวานท่านว่าสวรรค์ส่งมาเกิด ถ้าอยากกินผลไม้สัตว์เขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานส่งมาเกิดถ้าอยากกินดินนะคะเขาเรียกว่าพระพรหมส่งมาเกิดมีใครกินดินไหม ลองไปถามนะคะถ้ากินเผ็ดร้อนเนี่ยท่านว่ามนุษย์นั่นแหละนะคะมาเกิดนั่นเองนะคะคนเราเนี่ยจะลืมภพชาตินะคะแล้วนะคะแต่กรรมของใครนะคะก็จะติดตัวนะไปตามภพตามชาตินั้นนะคะเขาก็มีความเชื่อนั่นแหละคนทำดีก็ย่อมไปได้ดีคนทำชั่วก็ย่อมไปนะคะ ได้ชั่วตามผลกรรมที่ตนเองทำไว้นั่น ในไตรภูมิพระร่วงนะคะยังแบ่งคนนะคะตามพื้นฐานกรรมนะคะออกเป็น4ชนิดด้วยกันนะคะก็ได้แก่คนนรกนะคะคนเปรตคนเดรัจฉานและคนมนุษย์นั่นเองนะคะเรามาดูซิว่าคนนรกเป็นยังไงนะคะพวกนี้จะชอบทำบาปทำกรรมนะคะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ จนสัตว์พวกนั้นนะคะได้รับความทุกข์ทรมานนะคะ คนเปรตก็คือพวกที่ไม่ค่อยทำบุญนะพวก ยากจนนะคะมีรูปโฉมที่ขี้ริ้วขี้เหร่นะความเชื่อนะคนเดรัจฉานก็คือพวกที่ชอบรังแกนะคะ คนเป็นคนที่ไม่รู้บาปบุญคุณโทษไม่มีจิตใจที่เมตตาสงสารหรือกรุณามีจิตใจที่แข็งก้าวนะคะไม่เกรงกลัวไม่ละอายต่อบาปนั่นเองนะคะและสุดท้ายคนมนุษย์นั่นเองนะคะคือคนที่รู้จักบาปบุญคุณโทษนะคะเมตตากรุณานะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมีความกตัญญูนั่นเองนะคะ ตามนี้นะคะสำหรับเนื้อหาไตรภูมิพระร่วงตอนมนุสภูมินะคะเราก็ได้รู้กันแล้วว่านะคะการกำเนิดของมนุษย์นะคะเป็นอย่างไรในสมัยสุโขทัยเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเรามาพบกันนะคะเกี่ยวกับคุณค่าทางวรรณคดีเรื่องไตรภูมิพระร่วงค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ